มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นางเอกสาวผู้รับบทคังคุไบแซบไม่แพ้ในจอ อเลีย บาตต์ นางเอกสาวผู้รับบทคังคุไบค่ะ ชั่วโมงนี้เชื่อว่าคอซีรีส์ทั้งหลายคงไม่มีใครที่ไม่รู้จักภาพยนตร์อินเดียมาแรง เรื่องหญิงแกร่งแห่งมุมไบที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก พร้อมทะยานขึ้นเทรนด์ Netflix ของประเทศไทย และยังได้รับความนิยมอันดับที่ สิบ อันดับแรกใน ยี่สิบห้า ประเทศทั่วโลกนะคะ โดยเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็การรับบทบาทมาเฟียหญิงของอเลีย บาตต์ ซึ่งแสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมจับใจผู้ชมค่ะ สมกับเป็นนักแสดงหญิงอันดับต้นๆแห่งวงการบอลิวูดนะคะ งานนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอเลีย บาตต์ พร้อมสองลุคสวยๆในชีวิตจริงของเธอนะคะ บอกเลยว่าทรงพลังไม่แพ้บทคังคุไบค่ะ สำหรับประวัติของอเลีย บาตต์นะคะ นางเอกจากเรื่องนี้เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม คศ หนึ่งเก้าเก้าสาม เธอเป็นสาวสวยลูกครึ่งแคชเมียร์เยอรมันนะคะ แต่ถือสัญชาติอังกฤษ โดยเธอมีสายเลือดคนบันเทิงอยู่เต็มตัว เพราะว่าคุณพ่อเป็นทั้งโปรดิวเซอร์ ผู้กำกับ แล้วก็นักเขียนบท ส่วนคุณแม่ก็เป็นนักแสดงค่ะ ซึ่งอเลีย บาตต์นะคะ ก็เดินตามรอยเข้าสู่วงการตั้งแต่อายุ หก ขวบค่ะ ก่อนที่จะเริ่มฉายแววจนขึ้นเป็นท็อป ห้า ดาราหญิงของวงการบอลิวูดนะคะ แถมยังถือเป็นหนึ่งในแสดงที่มีรายได้สูงสุดของอินเดียเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยมีรายได้เฉลี่ย เจ็ดจุดแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทต่อปี เรียกว่าทั้งเก่งสวยแล้วก็รวยมากค่ะ ว่าแล้วเราก็ตามมาชมความเป๊ะปัง ระดับตัวแม่แล้วก็ไลฟ์สไตล์เก๋ๆของอเลีย บาตต์กันเลยดีกว่าค่ะ แซ่บไม่แพ้ในจอนะคะ นางเอกสาวผู้รับบทคังคุไบ อเลีย บาตต์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ